โยคะผ่อนคลาย 15 นาที ลดปวดประจำเดือนสำหรับสาวๆ หรือใครที่มีอาการปวดตึงบริเวณเอวแล้วก็หลังล่าง สามารถมาฝึกคลิปนี้ไปด้วยกันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ เราจะเริ่มจากท่าสุขอาสนะ ให้ทุกคนนั่งพับขาซ้ายอยู่ด้านในขาขวาอยู่ด้านนอก หรือถ้าใครไม่ถนัดจะนั่งสลับกันก็ได้นะคะ ให้รู้สึกว่าเรานั่งสบาย ผ่อนคลายบ่าไหล่ของเราลงค่ะ แล้วหลับตาหายใจตามปกติตรงนี้สักครู่หนึ่ง ลองรับรู้ลมหายใจของเรานะคะ เป็นลมหายใจที่โล่งสบาย ค่อยๆรู้สึกถึงการนำพาลมหายใจที่โล่งสบายค่ะ ไปปลดคลายความตึงปวดต่างๆตามร่างกาย จากนั้นเปิดตาขึ้นนะคะ ส่งมือสองข้างกดเอาไว้ที่หัวเข่าแล้วหายใจเข้ายืดแนวกระดูกสันหลังขึ้น หายใจออกค่ะ งุ้มหัวไหล่ขวากดลงไปหาเข่าซ้าย มือขวามีแรงผลักต้านออกไปนิดนึงเหมือนเราบิดขี้เกียจค่ะ ยืดคลายช่วงหลังล่างกันก่อนเลย แล้วทำสลับกันนะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกค่ะ มือซ้ายผลักแล้วค่อยๆงุ้มไหล่ซ้ายหาเข่าขวา แล้วทำต่อเนื่องให้เบียร์อีกสัก 3-4 ครั้งนะคะ ค่อยๆทำสลับกัน ใครที่มีอาการปวดตึงบริเวณหน้าท้องหรือว่าช่วงหลังอยู่นะคะ ทำเท่าที่เราทำได้เนาะ ทำเท่าที่เรารู้สึกดีกับร่างกายค่ะ ขยับช้าๆ ไม่ใช้การกระชากกล้ามเนื้อ แล้วค่อยๆคืนตัวกลับมา ส่งฝ่าเท้ามาประกบเข้าหากันเลยค่ะ Butterfly Pose ถ้าใครที่มีอาการปวดท้องน้อยอยู่เนาะ ทุกทีเราอาจจะดึงส้นเท้าใกล้ แต่ถ้ารู้สึกอึดอัดวันนี้เราปรับได้นะคะ ดันส้นเท้าออกไปให้ไกลนิดนึงให้รู้สึกผ่อนคลายค่ะ แล้วขยับเข่าขึ้นลงเบาๆ ให้ข้อต่อสะโพกเราได้ขยับนะคะ ยืดคลายอาการเกร็งตึงที่สะสมอยู่รอบๆสะโพกรวมถึงอุ้งเชิงกรานของเราด้วย หายใจเข้าให้ลึกแล้วออกให้ยาวๆ จากนั้นเมื่อพร้อมเราจะพับตัวไปด้านหน้าค่ะ รับรู้การยืดคลายไปที่ข้อสะโพกโดยเฉพาะขาหนีบและต้นขาด้านใน จะใช้มือวางประคองพื้นก็ได้นะคะ เพื่อช่วยในการ support ร่างกาย ไหล่เราเผลอหนเกร็งขึ้นมาไหมผ่อนบ่าไหล่ลงค่ะ แล้วเติมลมลึกยาว จากตรงนี้ใครไปได้มากหน่อยค่อยๆพับตัวเพิ่มนะคะ วางข้อศอกลงไปเลยก็ได้แล้วลองเปิดหงายฝ่ามือขึ้นมาค่ะ อาจจะแกว่งๆลำตัวโยกเบาๆได้ ถ้ายังมีอาการตึงที่บริเวณหลังล่างหรือบั้นเอวเป็นพิเศษ นะคะ สบายแล้วค้างเอาไว้อยู่ในจุดที่เราทำได้นะคะ ไม่สั่นไม่เกร็งไม่เครียดเกิน เปิดหงายฝ่ามือขึ้นมาเพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ไม่เกร็งตึงร่างกายส่วนไหนมากจนเกินไป เรายังหายใจได้ดีไหม หายใจเข้าลึก รู้สึกถึงการดึงลมลงไปหาช่องท้อง ไปคลายอุ้งเชิงกราน ลมหายใจออกผ่อนออกลึกยาวสบาย ใครที่รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เราสามารถค่อยๆทิ้งลำตัว ลดนอนราบ จะวางมือของเราคว่ำลงและเอาหน้าผากวางก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดหงายฝ่ามือไว้เหมือนเดิมก็ได้ แล้วพับเท่าที่เราสบาย ขออีกสักหนึ่งลมหายใจ แล้วค่อยๆประคองตัวค่ะ กลับขึ้นมาช้าๆ แล้วเราจะก้างขาขวา ออกไปทางด้านข้างกันค่ะ ปาริวิตะจานุสีสาสนะนะคะ เป็นท่าโปรดของเบียร์เลย นั่งให้เต็มกระดูกลองนั่งก่อนค่ะ ขาขวาเหยียดกางออกไปได้แล้ว เรากางแขนเสมอไหล่ค่ะ หายใจเข้าลึกหนึ่งครั้ง หายใจออกบิดตัวกันนิดนึงก่อนนะ เราจะหมุนตัวไปด้านซ้ายค่ะ ใช้มือขวาวางประคองไว้ที่เข่าซ้ายหรือต้นขา มือซ้ายวางประคองด้านหลังแล้วยืดแนวกระดูกสันหลังขึ้น ลมหายใจออกเราบิดตัวไปด้านซ้ายค่ะ หมุนจากช่วงลำตัวบิดไปก่อน รับรู้การยืดเหยียดแนวกระดูกสันหลังนะคะ ถ้าบิดจะช่วยคลายอาการตึงปวดที่สะสมบริเวณหลังล่างได้ดี เหมือนเดิมคือหายใจสบายนะคะ ค่อนข้างเน้นลมหายใจเนาะ โดยเฉพาะการฝึกที่ผ่อนคลาย แล้วเปลี่ยนค่ะ คืนตัวกลับมากางแขนออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึก พร้อมเมื่อไหร่หายใจออกเอนตัวไปด้านขวา มือขวาแตะประคองไว้ที่ขาค่ะ กวาดแขนซ้ายยก แล้วเราจะผ่อนแรงแขนนิดนึงด้วยการพับงอศอกซ้าย เอามือซ้ายแตะประคองไปด้านหลังศีรษะค่ะ แล้วรู้สึกถึงการเปิดอก ผายข้อศอกซ้าย เปิดยืดขึ้นด้านบน เริ่มตึงไปที่ช่วงตัวฝั่งซ้าย ใครไหวกระดกข้อเท้าขวาให้เบียร์นิดนึงเพื่อเพิ่มการยืดหลังขา ไม่ได้ต้องเอนเยอะถ้าเรารู้สึกสั่นหรือเกร็งนะคะ ฝึกให้รู้สึกว่าเราได้ค่อยๆคลายกล้ามเนื้อ คลายส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วเปลี่ยนค่ะ ค่อยๆคืนตัวกลับมา สลับข้าง ค่อยๆวางมือประคองนะคะ เก็บขาขวาเข้ามา แล้วเหยียดขาซ้ายกางออก ใครที่ตึงมากกางขากว้างและรู้สึกพับตัวไม่ได้ เก็บแคบนิดหนึ่งนะคะ แค่นี้ก็ได้ เหมือนเราเฉียงขาออกไปทางด้านหน้าหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้เราปรับให้พอดีเนาะ พร้อมแล้วหายใจเข้ากางแขน หายใจออกหมุนตัวค่ะ บิดไปด้านขวา ใช้มือซ้ายแตะประคองไปบนขาขวา มือขวาวางประคองด้านหลังเพื่อช่วยยืดแนวกระดูกสันหลังขึ้น พร้อมแล้วบิดตัวหมุนไปทางด้านขวา เท่าที่เราไปได้นะคะ ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกดดันจนเกินไป ทำเท่าที่เรารู้สึกดีกับร่างกายค่ะ แนวหลังที่เราได้บิดยืดรู้สึกสบายขึ้นไหม หรือว่าเราเกรงต้านอยู่ ไหล่สองข้างให้ผ่อนคลายลง คลายนะคะ กลับมากางแขน จากนั้นเอนตัวลงด้านซ้ายค่ะ มือซ้ายแตะประคองที่ขา แล้วค่อยๆวาดแขนขวายกค่ะ หย่อนข้อศอกซ้ายลงเพื่อไม่ให้เราเกร็งไหล่ซ้าย แล้วพับงอศอกขวา มือขวาแตะประคองไว้ด้านหลังศีรษะ แล้วตัวไม่ขมำลงมานะคะ ค่อยๆยืดตัวขึ้น เปิดอกก่อน แล้วเอนตัวลงค่ะ สองข้างอาจจะตึงไม่เท่ากัน บางคนตึงเอวมาก พยายามเอนตัวไปเยอะๆ แล้วขาขวาเกร็งแล้วสั่นอยู่นะคะ ผ่อนแรงที่ขาขวาลงด้วย รับรู้การกดกระดูกรองนั่งสองข้างหาพื้นไว้ ช่วงเอวลำตัวด้านขวาเรายืดออกสบาย ขออีกหนึ่งลมหายใจเข้าให้ลึกแล้วออกให้ยาวๆค่ะ ทุกๆการยืดเหยียดให้รู้สึกดีกับร่างกายนะคะ เราไม่ได้ต้องการต่อสู้กับร่างกายเลย เราต้องการให้เขาผ่อนคลายลง แล้วคลายนะคะ ค่อยๆคืนตัวกลับมาค่ะ ทีนี้นั่งกลับมาเป็นท่านั่งสุขอาสนะให้เบียร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราจะกวาดสองแขนนะคะ ยืดตัวขึ้นส่งมือประกบเหนือศีรษะ รู้สึกถึงการยืดเหยียดจากสีข้างโดยที่ไม่โหนเกร็งไหล่ขึ้นมาค่ะ ยืดตัวยาวๆ หายใจออกค่อยๆ ปลดมือค่ะ วางลงที่พื้นแล้วเราก้มพับตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่อยๆเดินมือไต่ไปด้านหน้าตึงแค่ไหนอยู่แค่นั้น ศีรษะค่อยๆทิ้งลงผ่อนคลาย ยืดเหยียดแนวกระดูกสันหลังนะคะ ยืดคลายความตึงช่วงหลัง ขึ้นมาหาบริเวณหัวไหล่และท่อนแขน จากตรงนี้ให้ทุกคนโยงมือเป็นรูปถ้วยค่ะ แล้วเราจะเดินมือไต่ไปทางด้านขวา ไปทางด้านขวาของทุกคนนะคะ เริ่มเห็นถึงการยืดเส้นด้านข้างลำตัวฝั่งซ้าย โดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่เกาะแนวกระดูกสันหลังฝั่งซ้ายหรือ QL muscle ค่ะ ไหล่สองข้างผ่อนคลายลงมา มือโหย่งถ้วยเล็กน้อยเพื่อให้แขนของเราแอคทีฟเบาๆ ก้นซ้ายไม่ลอยขึ้นจากพื้นนะคะ ก้มพับตัวแล้วยืดค่ะ เฉียงตัวของเราไปทางด้านขวา ตึงที่ลำตัวฝั่งซ้าย เดินมือไต่กลับมานะคะ แล้วเราค่อยๆเดินมือต่อไปทางด้านซ้ายค่ะ เนี่ยยืดมือออกแล้วค่อยๆพับตัวลง รับรู้การยืดตึงๆที่ลำตัวและกล้ามเนื้อเกาะแนวกระดูกสันหลังฝั่งขวา หายใจเข้าให้ลึกค่ะ ให้รู้สึกถึงการพองขยายของช่วงลำตัว หายใจออกผ่อนออกยาวๆ รู้สึกมัดกล้ามเนื้อที่เรายืดเหยียดได้คลายมากขึ้น เพียงพอแล้วคลายนะคะ ค่อยๆเดินมือค่ะ กลับมาตรงกลาง แล้วดันลำตัวค่ะ ขึ้นมา จากนั้นเราจะเหยียดขานะคะ ไปหาหน้าเสื่อ แล้วค่อยๆลงนอนกันค่ะ เอนตัวลงมาอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆนอนนะคะ ดึงเข่าซ้ายเข้ามากอดเล็กน้อยค่ะ มือประสานเอาไว้ที่ใต้เข่าหรือหน้าแข้ง รับรู้การยืดคลายข้อสะโพก จากนั้นใช้มือขวาค่ะ จับเข่าซ้าย แขนซ้ายค่อยๆกางออกด้านข้าง แล้วเราบิดตัวกันค่ะ ล้มขาซ้าย บิดออกไปทางด้านขวา เราสามารถขยับจัดปรับแนวหลังแนวสะโพกนะคะ ให้รู้สึกบิดสบายขึ้นได้ ใครไหวเลี้ยวหน้าของเราไปทางด้านซ้าย บิดตัวไปด้านซ้าย เข่าเราอาจจะไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะคะ จะไปตามความยืดหยุ่นของช่วงลำตัวหลังแล้วก็สะโพกเรา ขอให้เท้าซ้ายวางถึงพื้นพอเราจะได้ไม่มีอาการเกร็งตึงบริเวณช่วงหลังล่างหรือว่าสะโพกมากเกินไป ค่อยๆตามรู้ความรู้สึกนะคะ การบิดของเราลงตัวดีไหม หรือเรายังเผลอเกร็งไหล่อยู่ ลมหายใจลึกและยาวสบาย ใครที่รู้สึกโอเคพอดีแล้วให้ค้างอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ส่วนใครที่อยากเพิ่มการยืดเหยียดอีกเล็กน้อยเนาะ ขาที่เราเหยียดอยู่ด้านล่างนะคะ เราจะค่อยๆพับเท้าขวาเข้ามาดึงส้นเท้าหาก้น แล้วใช้มือซ้ายค่ะ จับไปที่หลังเท้าขวา ท่านี้หลายคนอาจจะตึงมากจับไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ อยู่ในท่าบิดตัวสบายๆที่เดิมเลยก็ได้ ส่วนใครที่รู้สึกลงตัวกับการเอามือมาจับเท้าเกี่ยวเอาไว้แบบนี้นะคะ เป็นท่าม้วนหางแมวอยู่กับเบียร์ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ค่อยๆกดหัวไหล่ซ้ายของเราวางลงหาพื้น แล้วคลายนะ คืนตัวกลับมาสลับข้างกันค่ะ ขยับตัวกลับมานอน ขาซ้ายยืดออกค่ะ ดึงเข่าขวากอดเข้ามา หายใจให้ลึกและยาวไหล่ไม่ต้องเกร็งนะคะ แบนแผ่นหลังราบลง แล้วใช้มือซ้ายค่ะ จับเข่าขวา บิดขาล้มข้ามไปทางด้านซ้าย แขนขวาค่อยๆกางออก ถึงแค่ไหนอยู่แค่นั้นนะคะ เราขยับจัดปรับร่างกายให้รู้สึกบิดสบายได้ ใครที่ฝึกบนเตียงเนาะ ถ้ารู้สึกตึงมากมีหมอนข้างก็เอาหมอนนะคะ มารองไว้ใต้เข่าของเราได้เลย เราสามารถใช้อุปกรณ์อื่นๆนะคะ มาเป็นตัวช่วยให้เรายืดแล้วก็ค้างได้อยู่ในจุดที่เราโอเคสบายแล้วก็ค้างได้นานมากขึ้น ตรงไหนเกร็งตึงมากอยู่ให้ผ่อนคลายลง ใครอยากเพิ่มการยืดเหยียดเราสามารถพับเท้าซ้าย เอามือขวาค่อยๆจับหลังเท้าค่ะ เวลาจับไม่ต้องใช้แรงมือดึงเข้านะคะ เหมือนเป็นแรงเท้าที่ถีบใส่มือเบาๆ จะเห็นถึงการยืดช่วงแขนและหัวไหล่เพิ่มเล็กน้อย ขยับจัดปรับร่างกายได้ถ้าไม่ลงตัวค่ะ อีกสัก 3-4 ลมหายใจให้ลึกและยาวก่อนที่เราจะลงมาพักกัน ดีค่ะ แล้วคลายนะ ค่อยๆคืนตัวกลับมาสุดท้ายค่ะ ลงมานอนหงายแล้วตั้งเข่าชันขึ้นค่ะ จากตรงนี้พี่อยากให้ทุกคนค่อยๆขยับเท้าให้กว้างกว่าช่วงสะโพกแล้วล้มเข่ามาชิดกันนะคะ ยกหลังวางใหม่ ยกสะบักวางใหม่ได้ แล้วใช้มือของเราค่ะ วางลงไปตรงท้องน้อย บริเวณมดลูกของเราตรงนี้ที่เราอาจจะยังตึงๆปวดๆนะคะ ใช้ไออุ่นจากฝ่ามือค่อยๆประคบเบาๆไปบริเวณท้องน้อย แล้วหลับตาลงค่ะ ลองหายใจด้วยช่องท้องหรือ belly breathing นะคะ ขณะหายใจเข้ารู้สึกถึงการดึงลมลงหาช่องท้องให้ค่อยๆพองขยาย ลมหายใจออกค่อยๆแฟบท้องลงค่ะ ผ่อนลมช้าๆ ยาวๆ และสบาย ระหว่างที่เห็นการพองและยุบของหน้าท้อง เราสัมผัสถึงไออุ่นที่ฝ่ามือ ที่มาประคบบริเวณท้องน้อยของเราได้ไหม ค่อยๆตามรู้ไปด้วย ผ่อนคลายกันอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นเราค่อยๆคลายนะคะ ปลดคลายมือออกนอนตะแคงไปทางด้านข้างค่ะ ข้างไหนก็ได้ ใช้แขนที่อยู่ด้านล่างเป็นหมอนค่ะ ศีรษะหนุนพักไว้บนต้นแขน ประคองตัวนะคะ กลับขึ้นมาช้าๆ นั่งพับขาสบายค่ะ ขยับจัดปรับร่างกายบนคอบนไหล่ แล้วหลับตาลงนะคะ ลองค่อยๆรับรู้ความรู้สึกค่ะ ท่าเดียวกันที่เราทำตอนที่เราเริ่มคลาส กับตอนนี้ที่จบคลาสแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วเราปิดคลาสวันนี้กันนะคะ ค่อยๆกวาดสองแขนส่งมือประกบเหนือศีรษะ ลดมือลงมาค่ะ ประนมที่กึ่งกลางหน้าอก ส่งมอบรอยยิ้มเล็กๆให้กับตัวเองนะคะ ขอบคุณที่เราได้ตั้งใจนำพาร่างกายและจิตใจมาฝึกฝนโยคะในวันนี้ หวังว่าคลาสนี้จะช่วยให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย สบายกาย แล้วก็สบายใจยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ถ้ามีโอกาสกลับมาฝึกโยคะด้วยกันใหม่นะ นามัสเตค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่หวังว่าจะช่วยทุกคนรู้สึกสบายตัวกันมากขึ้นนะคะ สำหรับใครที่ชอบการฝึกแบบนี้แล้วอยากจะสนับสนุนการทำคลิปต่อๆไปของเบียร์นะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าจะสนับสนุนกันโดยตรงได้เลยค่ะ ผ่านทาง Super Thanks ของ YouTube ด้านล่าง หรือว่าผ่านทาง QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่แน่ใจว่าฝึกออนไลน์แล้วเราทำท่าถูกไหมหรือว่าติดขัดตรงไหนนะคะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกับเบียร์ก็ได้เนาะหรือว่าจะมาฝึกกับเบียร์โดยตรงก็ได้นะคะที่สุขสบายโยคะสตูดิโอแห่งนี้เลยค่ะแล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกายและก็สบายใจค่ะบ๊ายบาย